แรกการเปิดเรียนที่สงขลากันมังนะคะรั้วฝ่าแดงโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยพร้อมเปิดเรียน
อืม
On-site วันแรกนะคะ นักเรียนและก็ผู้ปกครองมั่นใจในมาตรการป้องกันโควิด -19 ของทางโรงเรียนค่ะ บรรยากาศที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคึกคักค่ะ ผู้ปกครองก็พานักเรียนมาโรงเรียนเพื่อเรียน On-site วันแรก ภายใต้การยินยอมของผู้ปกครองนะคะ และก็มาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเข้มข้นของทางโรงเรียน สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีค่ะ ตั้งแต่บริเวณทางเข้าสู่โรงเรียนนะคะ ครูและก็นักเรียนต้องผ่านการตรวจคัดกรอง มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ยื่นเอกสารการตรวจ ATK ที่ออกโดยสถานพยาบาลเท่านั้นนะคะ คณะครูและก็นักเรียนก็จะต้องได้รับวัคซีน 100%เมื่อเข้าสู่ชั้นเรียนแล้วเนี่ยก็จะต้องนั่งเว้นระยะห่าง มีการเรียนการสอนแบบ On-site ควบคู่ไปกับแบบออนไลน์ โดยมีการสลับกันมาเรียนนะคะ แบ่งเป็นระดับชั้นม.1 แล้วก็ม.4 ถัดไปก็จะเป็นระดับชั้นม.2 แล้วก็ม.5 แล้วก็ระดับชั้นม.3 แล้วก็ม.6 ตามลำดับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ จากผู้ปกครองในการจัดอาหารพร้อมกับน้ำดื่มให้กับบุตรหลานมาทานข้าวเที่ยงกันที่บ้านที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ดร.อุดมชูลีวันผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยก็บอกนะคะว่าก่อนที่โรงเรียนจะทำการเปิดสอน On-site เนี่ยต้องผ่านการตรวจประเมินจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาค่ะ จากนั้นก็จะมีการแจ้งหนังสือถึงผู้ปกครองให้ทราบเกี่ยวกับการจัดแผนการเรียนการสอน แล้วก็มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในโรงเรียนด้วย 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริมและ 7 มาตรการเข้มงวดเพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยตัดสินใจว่าจะให้บุตรหลานเนี่ยกลับมาเรียนในโรงเรียนแบบปกติหรือไม่ แต่ที่สำคัญนะคะผู้ปกครองจะส่งบุตรหลานมาเรียนในโรงเรียนได้เนี่ยผู้ปกครองคนในครอบครัวก็จะต้องผ่านการฉีดวัคซีนครบแล้ว อีกทั้งขอความร่วมมือในการตรวจ ATK ให้กับบุตรหลานก่อนจะส่งมาเรียนที่โรงเรียนด้วยนะคะ หลังจากนี้อีก 2 สัปดาห์ก็จะมีการประเมินผลแบบไทย Stop โควิดของกระทรวงสาธารณสุข และเมื่อเปิดเรียนแล้วก็ยังคงต้องเฝ้าระวัง รวมถึงติดตามประเมินแล้วก็รายงานข้อมูลผ่าน MOE โควิดของกระทรวงศึกษาธิการอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ เป็นหลักเกณฑ์นะคะสำหรับผู้ปกครองที่จะส่งนักเรียนหรือว่าบุตรหลานมาเรียนภายในโรงเรียนนอกเหนือจากจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อ
ค่ะ
ด้วย ATK ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเรียนได้
อืม
ก่อนหน้านี้เขาก็มีการประเมินความพร้อมของสถานศึกษามาก่อนแล้ว
อืม ค่ะ
พอประเมินผ่านแล้วปุ๊บก็มีการแจ้งหนังสือให้กับโรงเรียนโรงเรียนก็จะแจ้งหนังสือให้กับผู้ปกครองผู้ปกครองก็สามารถ
ค่ะ
ตัดสินใจได้ว่าให้ลูกหลานมาเรียนหรือไม่ค่ะ
สมัครใจมาเรียน โดยคนที่มาเรียนนั้นจะต้อง 1. ฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับครบโดส ผู้ปกครองก็ที่บ้านจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว โรงเรียนก็ขอความร่วมมือกับลูกนักเรียนที่มาเรียนวันนี้ด้วยว่าจะต้องมีผลการตรวจ ATK มาด้วย และก็ครูบุคลากรก็ต้องมีผลการตรวจ ATK ทุกคนในการปฏิบัติตนก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ก็สร้างความมั่นใจกับผู้ปกครองได้เป็นอย่างดี เพราะทุกคนที่มาเรียนก็จะ มีความปลอดภัยนะครับครูก็จะมีความพร้อมนะเพราะโรงเรียนเตรียมตัวให้กับห้องเรียนที่สามารถถ่ายทอดการเรียนรู้จากห้องเรียนปกติ On-site ไปสู่ห้องเรียนออนไลน์ได้ตรงนี้ท่านผู้ปกครองก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับและก็เราก็ต้องปรับตัวไปเพราะลูกนักเรียนที่ยังไม่ได้มาเรียน On-site ก็ขอเชิญชวนว่า เราต้องปรับตัวแล้วเราต้องดำเนินชีวิตแบบนี้ให้เป็นปกติแต่ต้องรักษา สุขภาพรักษาตัวตนของเราให้ปลอดภัยด้วยนะครับ
ด้านน้องๆนักเรียนก็ต่างดีใจนะคะที่ได้รับมาเรียนในชั้นเรียนตามปกติอีกครั้งหลังจากเรียนแบบออนไลน์กันมานานการตัดสินใจมาเรียนเพราะว่าอยากเรียนรู้การเรียน On-site แบบชีวิตวิถีใหม่เนี่ยแหละค่ะว่าเป็นพันพรือควบคู่กับการเรียนออนไลน์ในชั้นเรียนก็อยากจะเจอเพื่อนๆนะคะรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็มีความกระตือรือร้นสนใจการเรียนมากขึ้นก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆได้มาเรียน On-site ทางโรงเรียนนะคะซึ่งทางโรงเรียนเขาก็มีมาตรการในการป้องกันโควิด-19 เป็นอย่างดีรับรองว่าเรียนและปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ที่เลือกมาเรียน onsite นะคะ เพราะว่าแบบ ด้วยความที่เรียนออนไลน์มาเป็นเวลานานนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบคิดถึงโรงเรียนอันนี้คือหลักๆเลยนะคะค่ะก็เลยอยากลองมาเรียน onsite ดูนะคะ เพื่อดูบรรยากาศค่ะ แล้วก็อีกอย่างหลักๆ ก็คืออยากมาเจอเพื่อนเลยรู้สึกว่ามาตรการโควิดของที่นี่ก็ค่อนข้างดีค่ะ ปลอดภัยค่ะ เรียน onsite นี่คือเหมือนเราได้ปฏิสัมพันธ์กับครูได้มากขึ้นนะคะ ได้คุยได้พูดนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้บรรยากาศในการเรียนมันน่าเรียนขึ้นนะคะ ในส่วนของเพื่อนที่อยู่ออนไลน์ก็ได้คุยกันเพราะว่าเราก็มีเทคโนโลยีแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เป็นการเรียน2ระบบไปได้เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนก็แล้วกันค่ะ แต่ว่าถ้าอยากมาเรียนก็ในเรื่องของความปลอดภัยก็ค่อนข้างพร้อมแล้วนะคะ ก็ มาเรียนกันได้นะคะ มาเรียน onsite กันได้ค่ะ
นี่ถ้าเกิดพี่จมูอยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์อยู่ความรู้สึกอยากมาเรียน On-site ที่โรงเรียนคือจะมีมากขึ้นแน่นอนนะคะ
ค่ะ อืมเพราะว่าเราอยากอีพบเพื่อนนะคะแล้วก็พูดคุยมีอะไรก็ได้ถามครูในห้องได้เลยค่ะ
เออ ใช่อันนี้คือเหมือนกันเรื่องของความกระตือรือร้น
อืม
เวลาเรียนที่ห้องเรียนเราจะกระตือรือร้นมากกว่าแต่ถ้าเกิดเราเรียนที่บ้าน
ค่ะ อืมเราอืม
รู้สึกขี้เกียจจังเลยหันไปเห็นที่นอนก็อยาก
เตียงอยู่ตรงนั้น <laughs> ค่ะ
นอน นะคะก็เชิญชวนนะคะน้องๆไปเรียน On-site ที่โรงเรียนกันได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละโรงเรียนเขาก็มีมาตรการในการป้องกันเป็นอย่างดีเพื่อจะให้โรงเรียนปลอดภัยจากโควิด-19 นักเรียนก็ปลอดภัยคุณครูก็ปลอดภัยผู้ปกครองก็สบายใจได้นะคะ
อืม